สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้ก็มาพบกันนะครับเป็นประจำอยู่แล้ว วันนี้เป็นวันที่ 1 สิงหาคมนะเข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะครับ วันนี้เรื่องของ ทีเด็ดฟุตบอลนะครับจัดมาเหมือนเดิม 2 คู่นะครับไม่รอช้าละกันนะครับ ไปดูที่คู่แรกนะครับ ก็หยิบมาจะเป็นศึกฟุตบอล ซุปเปอร์คัพของทางฝรั่งเศสนะครับในศึก โทฟีเดอะแชมเปี้ยนนะครับเตะที่สนามกลางนะครับที่บูมฟิลด์สเตเดียมนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างแชมป์ลีกเอิงอย่างปีก่อนคือลิวนะครับจะเจอกับ รองแชมป์คือ ปารีสที่มาในฐานะแชมป์บอลถ้วยของประเทศนะครับก็วันนี้ต้องบอกว่า เป็นการพบกันของสองทีมใหญ่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอย่างปีก่อนลิวผลงานดีมากนะแล้วก็ รองไม่ใช่สิรั้งจ่าฝูงแล้วก็นำรวดเดียวอยากเป็นแชมป์เลยถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ปีนี้ลิวมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเพราะว่าตัวนักเตะหลักๆหลายๆคนก็ถือว่าโดนทีมอื่นฉกตัวไปเหมือนกันก็ดูแล้วคิดว่าวันนี้เนี่ย เรื่องของศักยภาพทีมน่าจะ drop ลงมาเหมือนกันนะครับ ตัวหลักๆที่ยังอยู่นะครับก็จะมีพวกโชเซ่ฟอนเต้นะครับสเวนบอตมัน เรนาโตซานเชสแล้วก็บูรายิลมาสพวกนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของเปเชมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับได้นักเตะใหม่มาเพียบเลยนะครับได้ตั้งแต่อาชาพาคีมี่นะครับมีจอร์จินิโอไวนาดุมนะครับ มี เซโกลามอสด้วยนะครับก็ถือว่าหลายๆคนมาเสริมทัพแล้วน่าจะช่วยยกระดับความแข็งแกร่งขึ้นได้มากเลยนะครับ วันนี้เปเชนะครับก็ดูจากทรงแล้วยังขาดตัวอีกหลักๆหลายคนเพราะว่า มีหลายๆคนที่ไปเล่นศึกโคปาอเมริกาแล้วก็ยูโรที่ผ่านมาก็ทำให้วันนี้น่าจะยังไม่กลับมานะครับแต่ด้วยความที่ปารีสเป็นทีมที่ชื่อชั้นดีกว่าอยู่แล้วนะครับวันนี้นักเตะตัวหลักกับตัวใหม่ๆสามารถลงเล่นได้เกือบหมดเลยนะครับพวกอีคาดี้นะครับไวนัลดุมเอเลล่า ลามอสนะครับก็ดูแล้วคิดว่าวันนี้เนี่ย เปเชมีศักยภาพมากพอที่จะเก็บชัยชนะได้นะครับผมส่วนทางลิวคิดว่าการขาดตัวหลักไปหลายคน ก็น่าจะส่งผลกับผลงานของเขาเหมือนกันก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ย เป็นบอลนัดเดียวรู้ผลนะครับผมคิดว่าเปเชถูกโฉลกกับการเตะบอลนัดชิงแบบนี้ผมคิดว่าราคาแค่ปอปาเปเชน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับดูแล้ววันนี้อย่างน่าต่อไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลเบลเยียมนะครับจะเป็นเกมบอลลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับก็ จะเป็นเกมระหว่างน้องใหม่นะครับอย่างยูเนียนเซนต์กิลัวเจอกับแชมป์เก่าอย่างคลับบูสนะครับ น้องใหม่อย่างยูเนียนเซนต์กิลัวเนี่ยปีไม่ใช่ปีก่อนสิเกมก่อนผลงาน เซอร์ไพรส์มากนะกับการเจอกับอันเดอร์เลชแล้วก็ผลปรากฏว่า เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะได้นะครับ3-1ถือว่าเป็นเรื่องที่ สุดยอดมากๆนะครับเพราะว่าอาร์เดเอก็ถือว่าเป็นทีมที่ เป็นทีมใหญ่ของลีกอยู่แล้วนะครับ วันนี้ ต่อให้เล่นในบ้านนะครับเจอกับอีกหนึ่งด่านยักษ์ก็คือคับบูสซึ่งเป็นแชมป์เก่าเมื่อปีก่อนผมคิดว่า วันนี้น่าจะรอดยากนะถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอันเดอร์เลชเอก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ปีก่อนก็ถือว่าค่อนข้างจะ drop ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคับบูสเนี่ยเป็นทีมที่ แข็งแกร่งแล้วก็ค่อนข้างจะ ไร้เทียมทานในปีที่ผ่านมาแต่ว่าปีนี้ออกสตาร์ทได้ไม่ดีนะกับการเปิดบ้านมาเสมอกับอูเปในเกมแรก ผมมองว่าวันนี้นะครับทางฝั่งคับบูสเองก็น่าจะเน้นมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดทำแต้มหล่นเป็นเกมที่2ติดต่อกันเนี่ยก็น่าจะ ดูแล้วน่าจะปวดหัวหนักเหมือนกันนะก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเอาจริงนะครับดูจากชื่อชั้นแล้วเรื่องของศักยภาพนักเตะแล้วก็เลยคิดว่าทุกอย่างเหนือกว่าหมดนะครับ ราคาวันนี้เปิดมานะครับให้ขับบูสบุกไปต่ออยู่ที่1ลูก ผมว่าอยู่ โอกาสการเก็บ3แต้มก็น่าจะทำได้อยู่นะครับแต่ว่าการจะชนะขาดเกินกำแพงไหมก็ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่เชื่อว่ามีโอกาสทำได้ ก็เลยคิดว่าวันนี้ขับบูสยังเป็นทีมที่น่าต่ออยู่นะครับ สรุปแล้ววันนี้2คู่นะครับก็ยังให้มองไปที่2ทีมต่อเลยนะก็จะเป็น ต่อที่ปารีสนะครับและอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นต่อขับบูสนะครับผมก็ ฝากกันเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ